สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงใบตองแบบง่าย ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีใบตองสองขนาดนะคะ ขนาดแรกนะคะ ใบตองก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สี่เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรค่ะ อันที่สองนะคะ ใบตองมีความกว้างอยู่ที่ หกเซนติเมตร ความยาว ยี่สิบ เซน กรรไกรและแม็กเย็บค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะพับใบตองเป็นสองแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่หนึ่งนะคะ และก็อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สองค่ะ วิธีพับเราจะพับแบบที่หนึ่งก่อนนะคะ เราจะพับเป็นกลีบปากกาค่ะ เราใช้ใบตองขนาด เอ่อ หกเซนติเมตรนะคะ พับลงมา ข้างละสองครั้งค่ะ พับลงมาครึ่งหนึ่งประมาณ สี่สิบห้า องศา และพับลงมาครั้งหนึ่งก็จะได้มุมแหลมแบบนี้นะคะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ใบที่สองก็พับเหมือนกันค่ะ พับลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วพับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วให้เรารีดให้เรียบ แล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ใบที่สามก็พับเหมือนกันค่ะ พับลงมาข้างละสองครั้งนะคะ ในประมาณนี้ค่ะ แล้วรีดให้เรียบค่ะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำมาประกบกันทั้งสามชิ้นนะคะ ค่ะ นำมาประกบกัน หนึ่ง สอง สาม เรียงให้สวยงามค่ะ จากนั้นให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราก็จะนำตัวที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มาทาบลงแล้วก็ใช้กรรไกรตัดให้เท่ากันค่ะ เราก็จะได้กลีบปากกาสวยๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับแบบที่สองในลักษณะแบบนี้นะคะ เราใช้ใบตองแผ่นใหญ่นะคะ ม้วนเข้าหากันค่ะ ก็จะได้แหลมๆในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วเราก็จะนำใบตองแผ่นเล็กนะคะ มาวางไว้ด้านหลัง แล้วพับมาครึ่งหนึ่ง แล้วยกขึ้นแล้วบิดเล็กน้อยค่ะ พับลงครึ่งหนึ่ง ใช้นิ้วชี้ดันเข้าแล้วยกขึ้นนิดนึงค่ะ แผ่นที่สองนำมาวางไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็ให้ลดหลั่นลงมาเล็กน้อย แล้วพับครึ่งหนึ่ง เราใช้นิ้วชี้ดันเข้าแล้วก็ยกขึ้นค่ะ ใช้นิ้วชี้ดันเข้าแล้วก็ยกขึ้นนะคะ แผ่นที่สามก็มาด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ พับลงมาครึ่งหนึ่ง ใช้นิ้วชี้ดันเข้าแล้วยกขึ้น ใช้นิ้วชี้ดันเข้าแล้วก็ยกขึ้นค่ะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราก็จะนำมาประกบกัน แล้วตัดให้เท่าๆกันค่ะ เราก็จะได้กลีบใบตองสวยๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว เราก็จะมาประกอบกระทงค่ะ ฐานกระทงนะคะ เราใช้ความกว้างอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ เราก็จะนำกลีบปากกามาวางเรียงต่อกันค่ะ แล้วใช้ไม้ปักไว้นะคะ แล้วเราก็จะปักไปเรื่อยๆ จนล้อมรอบเป็นวงกลมค่ะ ใบตองที่เรานำมาพับในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้ใบตองจากกล้วยน้ำว้านะคะ เพื่อนๆจะใช้ใบตองจากกล้วยน้ำว้า หรือจะใช้เป็นใบตองตานีก็ได้นะคะ ถ้าได้ใบตองตานีก็จะมีความเหนียวแล้วก็เขียวดีค่ะ ถ้าเราอยากให้ใบตองอ่อนนิ่มนะคะ เราก็ตัดมาผึ่งลมผึ่งแดดไว้นะคะ สักประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาที แต่ของพี่แรมนี่นะคะ ก็คือตัดมาไว้ตอนช่วงเย็นค่ะ ช่วงเช้าก็นำมาทำใบตองก็จะมีความนุ่มเหนียวดีพอดีค่ะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราทำชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะทำชั้นที่สอง ชั้นที่สองนะคะ เราก็จะนำกลีบมาวางสับวางกันค่ะ โดยการวางนะคะ เราก็จะวางให้ด้านล่างนี้ก็คือให้เท่าๆกันนะคะ เพื่อที่ว่ากระทงของเราจะออกมาสวยงามค่ะ เราก็จะวางสับวางกันนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นไม้กลัดหรือว่าจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันกลัดไว้ก็ได้นะคะ ค่ะ ชั้นที่สองเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ปักไว้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะประดับกระทงด้วยดอกไม้นะคะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นดอกพุดนะคะ ดอกพุดแล้วก็ไปเก็บมาจากที่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะประดับเพื่อความสวยงามและก็น่ารักของกระทงค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีดอกไม้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อที่ร้านที่เขาขายดอกไม้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีขายเป็นประมาณถุงละประมาณ ยี่สิบบาทก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้เป็นกลีบของดอกกล้วยไม้นะคะ นำมาเด็ดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำไปวางเรียงก่อนค่ะ แล้วก็ใช้ไม้แปะไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีดอกไม้ชนิดอื่นเพื่อนๆก็สามารถนำมาประดับเพื่อความสวยงามของกระทงได้นะคะ ดอกกล้วยไม้ที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะคะ ก็เพราะว่าดอกกล้วยไม้เขาจะเป็นดอกไม้ที่สามารถอยู่ได้นานค่ะ ถ้าหากว่าเรานำไปประกอบกระทงขายเนี่ยค่ะ ดอกกล้วยไม้เนี่ยเขาจะมีความสดอยู่ได้นานนะคะ เราก็สามารถนำไปประดับกระทงเพื่อใช้ในการขายได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนและวิธีการทำกระทงใบตองแบบง่าย ใครๆก็ทำได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของ Rammy DIY ตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบหรือว่ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Rammy DIY ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ